สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอ่า บอกกล่าวเล่าให้ฟังนะคะสำหรับเรื่องเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทางครม.เมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้ประชุมนะคะ แล้วก็มี ผลความคืบหน้านะเพื่อนๆเราก็ติดตามเรื่องเงินดิจิตอลมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือทุกคนต้องยืนยันสิทธิ์ของตนเองนะคะ ต้องมีกระบวนการยืนยันนะคะ กระบวนการลงทะเบียนยืนยันตัวตนเพื่อรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าคนที่จะ ลงทะเบียนนี้นะคะ น่าจะเป็นฐานข้อมูลเก่านะคะ ที่เคยมีแอปอยู่แล้วนะคะ แอปเป่าตังค์เพื่อนๆเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าก่อนนะคะ ว่าเราจะ ยืนยันลงทะเบียนกันอย่างไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ ชี้แจงในรายละเอียดลึกลงไปกว่านี้นะคะ มีเพียงแค่ว่า ผู้ค้านะคะ ก็คือ ร้านค้านะคะ เริ่มดำเนินการยืนยันสิทธิ์ก่อนนะคะ ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ส่วนเราเป็นผู้รับเงินนะคะ เพื่อนๆก็รอฟังจากข่าวจากรัฐบาลนะคะ ว่าใครจะลงทะเบียนยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ต้องลงทะเบียนวิธีไหนนะคะ ลงผ่านเว็บอะไรหรือลงผ่านแอปอะไรนะคะ แต่ที่สำคัญแน่นอนนะคะเพื่อนๆก็ เพื่อนๆใช้มือถืออยู่แล้วนะคะ ใครมีแอปเป่าตังนะคะ ก็รอฟังข่าวตรงนี้นะคะว่าเงินเราจะเข้าในแอปเป่าตังหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราจะต้องดาวน์โหลดแอปตัวใหม่อะไรยังไงนะคะ ทางรัฐบาลก็ กำลังประชุมกันอยู่นะคะ เพื่อนๆนี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้านะคะเพื่อนๆว่าเราจะต้องยืนยันรับสิทธิ์แน่นอน ใครไม่ยืนยันก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อเขาต้องการไปตรวจสอบนะคะ ว่าเราใช้บัตรประชาชนเลขนี้ หลักฐานส่วนตัวเรารูปถ่ายเรา หน้าเรานะคะ เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ปกติแล้วโดยรัฐบาลก็มีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้วเนาะ มีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูล อัปเดตล่าสุดนะคะ ที่จะมาแจ้งข่าวเพื่อนๆ Yexayaeaja Channel นะคะ ก็นี่นะคะ ล่าสุดก็คือการจะได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทต้องยืนยันตัวตนนะคะ เดี๋ยวรอความคืบหน้ากันนะคะ ว่าเขาจะให้เรายืนยันในวันไหนอะไรยังไง เดี๋ยวจะมารีบทำคลิปบอกเพื่อนๆ แล้วก็วิธีการทำด้วยนะคะ เพื่อนๆนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดของข่าวครม.เมื่อวานนี้นะคะ ในวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ ก็วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะคะ วันนี้ก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อให้รับทราบก่อนเลยนะคะ ก็ต้องลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์นะคะ ก็อาจจะใช้มือถือนั่นแหละค่ะ ที่เพื่อนๆเคยลงไว้นะคะ นี่นะคะ ตามที่เขาเขียนไว้เลย แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั้นไม่ได้แจกเงินให้กับทุกคนโดยอัตโนมัตินะคะ แต่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อยืนยันสิทธิ์ ซึ่งการยืนยันตัวตนจะเป็นกระบวนการที่รัฐบาลสามารถดึงข้อมูลเก่าของประชาชนที่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐอื่นๆมาใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นการ checklist และใช้ในการยืนยันสิทธิ์ของคนคนนั้นนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคย ลงทะเบียนอะไรกับทางรัฐบาลเลยนะคะ ก็อาจจะได้รอบนี้นะคะ ถ้าท่านอยากได้เงิน หมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตท่านต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูล ดีๆมีสาระแก่เพื่อนๆทุกคนเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ